วันนี้ก็พารถเก๋งนะคะ มานำเสนอ
ตัวนี้เป็น All New Toyota Vios แล้วนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นปี 2016 นะคะ เป็นรุ่น J Sedan นะคะ ราคาแค่ เท่านั้น
ค่ะ
ออกห้างป้ายแดง 669,000 บาท คุ้มไหม กับการซื้อรถมือสอง บอกเลยว่าที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา ขายรถราคาหั่นครึ่งเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 84 งวดนะคะ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ
คุ้มๆกันไปเลยประหยัด
ใช่ สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ ส่วัสดีค่ะ
เดี๋ยวกุ้งขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกเขตบางแคนะคะ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 083-222-2203 ค่ะ
โตโยต้านะคะ Vios ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 เบนซินนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นรุ่น J Sedan นะคะ J Sedan ตัวนี้บอกเลยว่าปี 2016 แท้นะคะ ราคาออกห้างอยู่ที่ 669,000 บาท
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ขายค่ะ เพราะว่าเราเป็นกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ รถทุกคันที่อยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา ถ้าราคาไม่ต่ำกว่าครึ่งหรือหั่นครึ่งเราไม่ขายนะคะ เราขายเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นโอ้โห
อ่า
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ค่ะ
349,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าผ่อนสูงสุด 84 งวด สูงสุด 7 ปีเลยนะอาย คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ
ประมาณเท่าไหร่คะ
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทเท่านั้น
อ่า
คันนี้บอกเลยว่าเป็นตัว Toyota All New Vios แล้วนะคะ นี่มาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นโฉมใหม่แล้ว เพราะว่าเป็นตัว All New แล้วนะคะ นี่มาเลย โลโก้มาพร้อมกระจังทุกอย่างคือทุกอย่างคือตัว All New หมดแล้วนะคะ ไฟเป็นฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ คือเอาง่ายๆสวย
ค่ะ
แต่ว่าคันนี้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ ภายนอกสวยๆอย่างนี้นะคะ ภายในประหยัดด้วย คันนี้นะคะ ติดแก๊ส
ค่ะ
LPG นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของแม็กกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ยางนี่บอกเลยว่าดอกเหลือทุกเม็ดนะคะ เหลือทุกเม็ดนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากได้ไปคุ้มนะคะ ได้ไปสบายใจหายห่วงแน่นอน
ค่ะ
ไฟเลี้ยวนะคะอยู่ด้านนี้นะคะ
ไปเลี้ยว
แล้วก็ไล่ลงมาอย่างนี้ค่ะ เอาง่ายๆว่าตัวนี้เป็น All New ของ Vios แล้ว ไม่ใช่โฉมเก่าแล้วได้ไปคือสวย
ค่ะ คุ้ม
ดูไม่ตกยุคนะคะกับรถปี
ค่ะ
2016 คันนี้นะคะ ด้ามจับก็เป็นสีขาวนะคะ ยางนี่เลย ยางไม่มีแตกกิจจากุดข่างเราไม่เอายางแตกมาค่ะบอกเลย คันนี้นะคะบอกเลยว่าไฟเลี้ยวให้มาตั้งแต่ตรงนี้เลย เลี้ยวไปเลยตาแตกนะคะ
เห็นชัด
ใช่เห็นชัดนะคะ เหยียบเบรกเหยียบเบรกอะไรปุ๊บโอ้โห เห็นชัดทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ด้านหลังก็มาพร้อมโลโก้นะคะแต่กุ้งเปิดอันนี้ให้ดูเลย
ด้านในนิดนึง
นี่ คันนี้บอกเลยว่าด้านหลังอาจจะไม่ได้กว้างขวางเท่าคันอื่นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราติดแก๊ส
ค่ะ
LPG มานะคะรับรองแล้ว
ต้องบอกเลยว่าคันนี้ใช้งานได้ 2ระบบ
ปลอดภัย ใช่ประหยัดอยู่แล้วนะคะ
ประหยัดแน่นอน ค่ะ
อ๋อแอร์เย็นมาก แอร์เย็นมาก คันนี้บอกเลยว่าไมล์แสนกลางเท่านั้นนะคะ วิทยุเปิดได้ปกติ
ไม่ว่าจะชอบใช้ชีวิตแบบไหน
เห็นไหม ทุกคันของเราได้ไปสภาพดีแน่นอนนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่เข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้า Toyota Vios นะคะ ตัวนี้เป็น All New Toyota แล้วนะคะ ตัวนี้เป็น All New Toyota Vios แล้วนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นปี 2016 นะคะ เป็นรุ่น J Sedan นะคะ ราคาแค่ 349,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ออกห้างป้ายแดง 669,000 บาท คุ้มไหม กับการซื้อรถมือสอง บอกเลยว่าที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา ขายรถราคาหันครึ่งเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 84 งวดนะคะ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ
คุ้มๆกันไปเลยประหยัด
ใช่ ภายในบอกเลยว่า เขาไม่ได้แต่งอะไรลูกเล่นอะไรมาเยอะมาก แต่ว่าเขาให้มาครบทุกอย่างนะคะ
ออกแนวสปอร์ต
บอกใช่ นี่เลยคอนโซลทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนทำเหมือนหนัง แต่ว่าเป็นคอนโซลพลาสติกนะคะ แต่ว่าแต่งเหมือนหนังเห็นไหมวิทยุจากโรงงานเลยนะคะนี่ก็เป็นช่องแอร์ทุกอย่างคือ
อยู่ครบใช้งานได้ปกติ
ก็คือใช่แบบนี้หมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เลย นี่ก็จะมีที่ใส่ของอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ไฮไลท์อยู่ที่เบาะเลย ไฮไลท์บอกเลยว่าอยู่ที่เบาะเลย เอาง่ายๆรถดูแลดีไม่อยู่ที่เบาะนะคะ โอ้โห ตึงมากนะคะ ตึงมาก นี่เลยสีดำตะเข็บแดงนะคะ
คันนี้เขาก็จะมี ใช
เล่นลูก่เล่นมานะคะ มีโลโก้ Vios นะคะ เบาะเดิมๆเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ สวยสวยมากนะคะ พวงมาลัยจับพอดีมือนะคะ ใหญ่ไปนิดนึงแต่ว่าสำหรับกุ้งก็โอเคขับสะดวกสบายนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็legroom ด้านบนกว้างขวางนะคะ กุ้งสูง155ก็ไม่ถือว่าติดหัวกว้าง ทุกอย่างยังปกตินะคะ กับรถมือสอง สภาพแบบนี้คือคุ้มมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ
ได้
คันนี้เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ บอกเลยว่า book service เดินสวยมากๆ เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ
ค่ะต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็ด้านหลังเนาะก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันเบาะหนังคาดแดงมาเหมือนกันค่ะมีด้ายแดงมีโลโก้
ยันปัจจุบัน
Vios ทุกอย่างยังปกติ แบบสภาพมัน
<laughs>
90% นะคะใช่ก็คือดูแลดีอะค่ะมันยังใหม่แล้วก็ยังแบบเรียกว่าไงใช้งานมาน้อยอยู่เลยค่ะ
ใช่ดูแลดี เห็นไหมทุกอย่างปกตินะคะบอกเลย
ใช่ค่ะก็คือด้านหลังก็กว้างเลยนะคะอันนี้ก็นั่งได้หลายคนนะคะไม่อึดอัดแน่นอนแล้วก็สำหรับคนที่แบบเป็นครอบครัวนะคะลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เบาะหนังดูแลง่ายค่ะอันนี้
เอาง่ายๆว่าวัยรุ่นใช้ก็ไม่น่าเกลียดอะคันนี้
ท่านไหนนะคะที่สนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 083-222-2203 นะคะหรือว่าจะติดต่อมาทางแฟนเพจของเราก็ได้เนาะส่งข้อความมานะคะเรามีแอดมินคอยตอบตลอดติดต่ออายกับกุ้งมา
ใช่ค่ะ ก็ได้ อย่าลืม ใช่ ใช่
ค่ะก็
นะคะ
เราก็ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ฟรีค่ะ
ฟรี ฟรีทุกอย่างนะคะ
พอสมควรและก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ถูกใจ2คันนี้ก็ติดต่อเข้ามานะคะเรามีให้เลือกกว่า500คันนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถ
อ่ะ ค่ะ
SUV นะคะรถเชิงพาณิชย์นะคะก็มีให้เลือกสรร
ค่ะ เยอะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็
ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Bye, have a great time.